โอ้เด้อตุ๊กตานะคะ อันคือตุ๊กตาของหนูนะคะ คอกกี้ โอ้ คอกกี้อ้วนจุ๊บปอกโอ้ย อะไรอะ
ออมทรัพย์เป็นไรคะมานั่งหน้างอเป็นอะไรคะลูก
เบื่อนกพิราบค่ะเสียงดังสกปรกและชอบมาขี้ใส่บ้านหนูด้วยอะค่ะ
อ้าวเหรอคะเอ๊ะอย่างนี้เราต้องมีวิธี กำจัดมันหรือ เราจะป้องกันมันดีคะลูก
อ๋อหนูคิดแล้วค่ะแม่ แม่ซื้ออะไรมารู้ไหม
ทำยังไง เออนั่นสินะดูสิเห็นไหมเกาะตามหลังคาบ้านเกาะตามผนังบ้านโห สร้างความรำคาญจริงๆเลย นี่ขนาดบ้านเราสร้างกรงกันมันแล้วนะเนี่ย ยังกันได้แค่ด้านเดียวเลย มันก็ย้ายมาเกาะตรงนี้เฮ้ยปวดใจมันจะยึดครองหมู่บ้านอยู่แล้ว โคมฟงโคมไฟ มันยึดหมดเลย นี่จะต้องกลายเป็นหมู่บ้านนกพิราบไปแล้วแน่ๆ เฮ้ย อย่างนี้เราจะยอมให้มันเป็นหมู่บ้านนกพิราบเหรอคะออมทรัพย์
ไม่ค่ะเราต้องเป็นบ้านของเราไม่งั้นเราจะไม่มีที่อยู่
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวเราจะต้องหาวิธีการป้องกันมันดีกว่า
แม่ค่ะหนูคิดอะไรออกแล้วค่ะ
อืม แม่ก็คิดออกแล้วได้ข่าวว่านกพิราบมันกลัวหนามเดี๋ยวเราลองมาทำกับดักหนามให้นกพิราบกันดีกว่าไหมคะ
โอเคค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ
ค่ะ
ออมทรัพย์แนะนำอุปกรณ์สิคะในการกำจัดนกพิราบเรามีอะไรบ้างหนึ่ง
จะมีโฟมนะ พูดเลยเหรอ
ใช่
จะมีโฟมนะคะแล้วก็มีอุปกรณ์อันตรายนิดนึงต้องให้ผู้ปกครองช่วยนี่ค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นอันนี้อันตรายที่สุดแต่หนูกล้าจับนะคะเพราะว่ามันไม่หนูยังไม่ได้จับตรงนี้ค่ะ
คือ อ๋อ
แล้วก็
ก็จะมีคัตเตอร์ไม้บรรทัดปากกาเอาไว้ขีดเส้นนะคะแล้วนี่หนามของเราวันนี้เราก็จะใช้วัสดุจากธรรมชาตินี่ก็คือไม้กัดนั่นเองนี่ เราจะใช้ไม้กัดในการเป็นหนามให้กับนกนะคะเมื่อมันบินมาชึบโอ้มันโดนหนามมันก็อาจจะบินหนีไป เพราะว่าแม่ดูมาว่านกมันจะกลัวหนามเดี๋ยวเราต้องมาพิสูจน์กันว่ามันจะใช้ได้ผลหรือเปล่า
อย่างกะ กระเทียมต้องหูหนูเลยค่ะเพราะว่าหูหนูเน่าด้านนี้ค่ะ
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
โอเคค่ะ
ใช่ค่ะเราก็ต้องวัดขนาดนะคะของ ขอบระเบียงนะคะ ที่เราจะนำไปวางนะคะ แล้วเราก็มาตัดให้มันได้ขนาดนะคะ ค่ะแต่อันนี้น้องออมทรัพย์จะไม่ใช่เพราะมันอันตรายค่ะโอเค
นี่นะคะ เราก็จะขีดเส้นเป็นไกด์ไลน์ให้ออมทรัพย์อย่างนี้นะคะ เป็นตารางนะคะ เพื่อที่ออมทรัพย์จะได้ปักหนามได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็เอาหนามมาปักนะคะ ให้มัน ทั่วๆนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปวางดู เมื่อนกพิราบมันบินมาเกาะ มันจะได้เกาะไม่ได้นะคะ จะได้มาดูปฏิกิริยากันว่ามันจะยังมาบ้านเราอีกหรือเปล่า ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าด้านนี้มันจะแหลมๆนะคะ เอาที่ด้านมันแหลม
ใช่
แม่ช่วยหน่อย
เนี่ยค่ะ ปักให้มันเป็นหนามหนามเต็มไปหมดเลย
แม่แบบนี้ต้องการไหมอะ แต่หนูชอบแบบ
ค่ะ ปักได้หมดเลย
อ๋อ เจ็บ
เห็นไหมขนาดมือเราโดนยังเจ็บเลย นกมันก็ต้องเจ็บบ้างแหละเนาะ เฮ้ย เห็นไหมคะ นี่ขนาดคนอยู่นะเนี่ย มันยังมาเดินลอยหน้าลอยตาดูมัน เฮ้ย เดี๋ยวเถอะ มันจะต้องเจอกับกับดักของเรา นี
รู้สึกแผน
่
จะเสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะ
นี่ นี่ ดูมัน ดูมัน มันกลัวคนที่ไหน กลัวมันน่ะ โอ้โห
หนูกลัว
แต่เดี๋ยวมันจะต้องเจอหนามของเรา จะไม่ต้องกลัวนะคะ แม่กำลังจะทำหนามเพื่อป้องกันมัน โอเคไหมคะ
โอเค
อ้าว นี่นะคะ ก็เป็นอันจะเสร็จสิ้นด้วยน้ำมือน้ำแรงของพวกเราช่วยกันนะคะ ทำกับดักนกพิราบนะคะ
ถ่ายพี่สินด้วยค่ะ
เด็กๆช่วยกันปักนะคะ ช่วยกันทำเพื่อบ้านของเราจะได้ไม่มีนกพิราบมารบกวนถูกไหมคะ
ถูกค่ะ เพราะตอนนอนนะคะ แม่ชอบว่างอะไรแปลกๆว่างไปตลอดไม่รู้เลยค่ะ หนูก็รำคาญเสียงเหมือนกันค่ะ
ใช่ แม่ขว้างลูกบอลให้มันได้ยินเสียงมันตกใจแล้วมันก็จะได้บินไปที่อื่นไงคะ
แต่เราขี้เกียจหยิบของค่ะ เราก็เลยต้องใช้อันนี้นะคะ
โอเคค่ะ
แต่อันนี้ยิ่งกว่าขี้เกียจอีก
เฮ้ย
ไม่มัน ก็เราละทีเนี้ย
นี่นะคะเราก็ปักเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้คือก้อนหินของเรานะคะ เพื่อจะได้ความหนักค่ะ
เดี๋ยวเราจะลองเอามาถ่วงดูนะคะ
ความหนัก
เดี๋ยวจะดูกันว่าได้ผลหรือเปล่า
ขนาดน้องออมทรัพย์เอามือ
อันนี้คือระเบียงบ้านเรานะคะ ที่มันชอบมา ขี้ใส่นะคะ เห็นไหมขนาดเขาบอกว่ามันไม่ชอบลูกเหม็น แม่เอาลูกเหม็นมาวางแล้ว ก็ยังช่วยไม่ได้มากเลยค่ะ
ไหนลูกเหม็นนะแม่
แม่จะเอาหนามใส่มัน
แม่
และนี่ก็คือสิ่งประดิษฐ์กันนกนะคะ โดยน้องออมทรัพย์ แม่เหมี่ยว และพี่ออมสินนะคะ กลัวแต่ลมจะพัดปลิว
ประดิษฐ์ดี
เอาก้อนหินมาทับๆไว้นะคะ จะได้ผล 100% หรือเปล่าไม่รู้ แต่ตอนนี้ไม่มีนกมาเกาะเลยค่ะ เพราะนกไปบ้านนู้นหมดแล้ว
ไหนอะ
นี่
บ้านไหนอะแม่
บ้านนู้นไงคะ
บ้านสีอะไรเหรอคะ
สีเหลืองค่ะ
สีเขียว
โอเค วันนี้นะคะ การทดลองของเรานะคะ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นใช่ไหมคะ น้องออมทรัพย์
ใช่ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆอยากจะทำตามนะคะ แม่เหมียวและน้องออมทรัพย์นะคะ ไม่ห่วงเทคนิคนะคะ ให้เพื่อนๆไปทำตามได้เลยเนาะ โอเค งั้นวันนี้เราลาไปก่อนนะคะ น้องออมทรัพย์
หนูจะฝากบอกว่าอย่าลืมกดติดตามช่องหนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย
กดไลค์กด
กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
หรือว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ
บ๊ายบาย
มีความคิดเห็นที่ดีกว่านี้ในการป้องกันนกเนาะ หรือว่ามีความรู้กว่านี้นะคะ ก็
ฝากมาบอกด้วยค่ะ
ใช่ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมกดด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นี่ของเราอ่ะ กันเลยกัน เพราะมันไปนู่นแล้ว ไปเลยไปเลยไปไกลๆเลยนะไป
แม่หนูไปด้านนอกนะคะ